สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำการ เลือกแพ็กเกจในการลงทุนนะครับ ในแพ็กเกจ PayPoint เองมีหลากหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุน วันนี้ ก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกแพ็กเกจใดๆ ให้เพื่อนๆถามตัวเองก่อนว่า เรามีเงินพร้อมที่จะลงทุนไหม เงินพร้อมแปลว่าเงินที่ลงทุนแบบเย็นๆ ไม่ต้องกู้ใครเขาครับ เพราะว่าธุรกิจนี้การคืนทุนอาจจะไม่เร็วอย่างเพื่อนๆคิด อาจต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง อาจต้องใช้ปัจจัยแวดล้อมหลากหลายปัจจัย เช่นลูกค้าที่มาใช้บริการคู่แข่งร้านใกล้ๆ และขนส่งเองที่เข้าไปดีลกับกลุ่มเป้าหมายเราด้วย ปัจจัยหลักอีกประเด็นหนึ่งนะครับ งานนี้เป็นงานบริการแบบ 100% งานบริการของเราอันนี้นะครับ เป็นงานบริการที่ไม่สามารถควบคุมได้เลย เพราะว่าเราเป็นแค่ตัวกลางในการรับรวบรวมแล้วให้ขนส่งต่างๆ เข้ามารับเรา ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับ ของถึงปลายทางแล้วเกิดเสียหาย เพื่อนๆรับได้ไหมครับ จะมีลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราแล้วก็จะมาว่าเรา ว่าทำไมส่งของไม่ดีทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของเรา หรือ น้อยกว่านั้นครับ พนักงานขนส่งไม่เข้ารับตามเวลา ถึงแม้ PayPoint เองจะมีระบบช่วยติดตาม มีทีมงานช่วยประสานงานให้ก็ตาม แต่ว่า เขาไม่มาแล้วของต้องตกค้าง ให้ลูกค้าหน้าร้านมาว่าเรา เรารับได้ไหมครับ ถ้ารับได้เดินหน้าต่อ ถ้ารับไม่ได้ลองหาธุรกิจอื่นทำนะครับ ทีนี้กลับมาดูถึงแพ็กเกจเรานะครับ ในแพ็กเกจ PayPoint มีตั้งแต่แพ็กเกจ ที่ลงทุนแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จนถึงแพ็กเกจที่มีครบ จบที่เดียวไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม มีพนักงานไปติดตั้งเดินทางไปสอน ติดสติ๊กเกอร์ช่วยแต่งร้านให้เพื่อนๆครับ แต่วันนี้แล้วผมจะมาแนะนำแพ็กเกจที่มีครบก่อน คือมีทุกอย่างเลยไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะครับ มาที่หน้าเว็บนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ข้อมูลเพิ่มเติม เข้ามาดูแล้วนะครับ จะมีแพ็กเกจตั้งแต่ 888 นะครับ 1,900 แพ็กเกจพวกนี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติม ต้องไปหาซื้อเองนะครับ แต่ผมมาดูตรงนี้แพ็กเกจ 69,900 ในแพ็กเกจนี้นะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบเลย เจ้าที่ทีมงานไปถึงบ้านพี่ทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูการ คำนวณการลงทุนครับ ผมได้ทำตาราง Excel คร่าวๆไว้นะครับ แบบนี้ อันนี้นะครับ เงินลงทุนที่ซื้อกับแฟรนไชส์ผม 69,900 ไอเดียนี้นะครับ คิดได้กับทุกแฟรนไชส์นะครับ คิดได้กับทุกธุรกิจในการลงทุน การซื้อแฟรนไชส์ก็เหมือนมีเพื่อนช่วยคิด ไม่ต้องไปศึกษาเอง มีทีมงานช่วยดูแลให้ ไม่ต้องไปหาเองนะครับ ปัจจัยหลักคือค่าเช่านะครับ เงินเดือนพนักงาน 9,000 บาท ค่าต่างๆจิปาถะประมาณ 2,000 บาท สมมุติว่านะครับ เปิดร้านใหม่ๆยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก ผมตีเล่นๆนะครับ วันหนึ่งนะครับ มีคนมาส่งของกับเราสัก 40 ชิ้นนะครับ เป็นไปได้ไหมครับ อาจจะเป็นไปได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเปิดร้านใหม่ๆน่าจะยังไม่ถึง วันหนึ่งสัก30 ชิ้นครับ เป็นไปได้ไหมครับ พอเป็นไปได้เนาะ ตรงนี้นะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็นการเติมเงินเข้าระบบที่ 800 บาท เฉลี่ยชิ้นละ 25 บาทนะครับ ก็คือประมาณ 30 ชิ้น ลองดูนะครับ เรามีช่องทางอื่นในการหารายได้ เพราะในแพ็กเกจนี้ เมื่อกี้ที่เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมีปริ้นงานถ่ายเอกสารเคลือบบัตรได้ ก็สามารถเป็นรายได้เสริมได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ การต่อพรบประกันจ่ายบิลทำ drop off นั่นผมถือว่าเป็นรายได้เสริมทั้งหมดนะครับ เราจะไม่เอามาคิดเป็นรายได้หลักนะครับ อันนี้มียอดประมาณ 150 บาท ผมจะคิดแค่การมาถ่ายเอกสาร การขายกล่องขายซองเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ อีกประมาณวันละ 100 บาท อันนี้ตัวเลขจากกำไรนะครับ หักหลงโจ้งแล้วนะครับ เราก็ได้เดือนละ 7,080 บาท คิดไปคิดมาคิดยังไงก็ตามนะครับ ห้ามหยุดนะครับ อันนี้ห้ามหยุดห้ามป่วยนะครับ ก็คือขาดทุนอยู่ดี ขาดทุนที่ 13,920 บาท เพราะปัจจัยเรามีครับเรื่องค่าเช่าเห็นไหมครับ ค่าเช่ากับค่าพนักงาน แต่ถ้าเพื่อนทำเองนะครับ ได้สบายครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนทำเองนะครับ ก็จะได้มาเลยครับเดือนละ 5,000 กว่าบาทตรงนี้ครับตัวเลขข้างล่างตรงนี้ 15 เดือนคืนทุนคือปีกว่าๆทำไปสักระยะหนึ่งนะครับ มียอดขั้นต่ำลูกค้าผมนะครับ เฉลี่ยคร่าวๆนะครับ จาก 500 สาขา มีคนใช้งานเฉลี่ยนะครับ วันหนึ่งเติมเครดิตเข้ามาเพื่อส่งของประมาณ 3,500 บาทแล้วกัน ประมาณ 140 ชิ้น บางรายนะครับ มียอดสูงถึงวันละ 300 ถึง 500 ชิ้น แต่ครั้งนั้นต้องอดทนรอ เพื่อลูกค้าติดเพื่อประทับใจเราก่อนนะครับ อันนี้ผมเฉลี่ยไปก่อนนะครับ 140 ชิ้น ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คิดไปคิดมาคิดเรียบร้อยแล้วนะครับ รายได้เราเยอะขึ้น แล้วก็เราก็มีช่องทางการทำตลาดขึ้น มีรายได้เสริมเยอะขึ้น ก็เพิ่มอีกวันละ 200 นะครับ ขายกล่องขายซอง ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ รายได้เพิ่มมาอีก 2,850 บาท เห็นไหมครับ มียอดคนมาส่งแค่ 140 ชิ้น เพื่อนๆต้องคิดอย่างนี้นะครับ ในระบบของเราเองเนี่ยมีค่าส่งที่ต่างกันเยอะ เริ่มต้นที่ 19 บาทจนถึง 200 บาท แล้วส่วนลดก็เริ่มต้นที่ 16 บาท 16% จนถึง 80% ขึ้นอยู่กับลูกค้ามาส่งของกับอะไรนะครับ ถ้ายิ่งน้ำหนักเยอะที่ขนาดเยอะกำไรแล้วก็จะเยอะขึ้นตามสัดส่วนของราคานะครับ นี่ผมคิดคร่าวๆแค่ 25 บาทนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ 140 ชิ้นนะครับ ก็จะเหลือเดือนละ 2,850 บาทนะครับ อันนี้มีพนักงานนะครับ เราก็จะคืนทุนประมาณ 2 ปีกว่าๆแต่ถ้าเพื่อนๆทำเองทำที่บ้านตัวเองไม่ได้จ้างใครนะครับ การคืนทุนก็จะเร็วขึ้น เห็นไหมครับทำเองหมดเลยบ้านตัวเองหมดเลยนะครับ คืนทุนประมาณ 3 ปีกว่าๆผมว่าก็โอเคนะครับทำงานประจำเงินเดือนขั้นต่ำก็วันละ300เดือนละ 9,000 ตรงนี้ทำเองอยู่กับบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าเดินทาง ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ มีรายได้กลับมาเดือนละประมาณนี้ อันนี้เป็นไอเดียการคิดแพ็กเกจแบบคร่าวๆแพ็กเกจนี้ เป็นแพ็กเกจที่ลูกค้าเรานิยมที่สุด เพราะว่าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ การลงทุนการซื้อแพ็กเกจเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ เราเป็นเพียงแนะนำเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆมีข้อสงสัย มีคำถามหรืออยากลองใช้ระบบดูก่อน ให้ทักไลน์เรามานะครับ ให้ inbox เรามา เรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาเพื่อนๆตลอดนะครับ ขอบคุณครับ